ททท.ค่ะได้มอบพิธีเป็นจัดพิธีนะคะมอบตราสัญลักษณ์ชาพลัสให้กับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรวิหารและศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครค่ะพร้อมที่จะเปิดให้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าชมและสักการะได้ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นมาค่ะ นางสาวถาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้มอบตราสัญลักษณ์ชาพลัสให้กับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรวิหารหรือวัดโพโดยมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์อธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นผู้รับมอบหลังจากนั้นค่ะได้เดินทางไปมอบตราสัญลักษณ์ชาพลัสให้กับศาลหลักเมืองโดยมีนางสาวปุณณภาปรีดีคณิตผู้ช่วยผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเป็นผู้รับมอบค่ะ โดยผู้ประกอบการที่ได้รับมาตรฐานชาพลัสจะต้องเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์ชาและพนักงานต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครบ สอง เข็มไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานทั้งหมด ซึ่งวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรวิหารและศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครเป็นสถานประกอบการที่ได้รับรองมาตรฐานชาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในปีนี้ค่ะจึงได้รับการยกระดับให้เป็นสถานประกอบการประเภทแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับการรับรองมาตรฐานชาพลัสนับเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยด้วยมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
ได้รับการร้องขอจากนักท่องเที่ยวว่าการที่เวลาที่เขาจะมาเมืองไทยเขาต้องการเห็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่แสดงความเชื่อมั่นว่าเขาจะมาเที่ยวได้อย่างปลอดภัย ก็เลยเป็นที่มาของจุดเริ่มต้นของมาตรฐานชาสิ่งหนึ่งที่จะต้องตอบโจทย์ให้ได้ก็คือว่าจำนวนวัคซีนที่เพียงพอที่มีสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว จึงมีคำว่า plus ขึ้นมาก็คือตัวอัตราส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำสำหรับประชากรในพื้นที่ที่จะต้อง รับนักท่องเที่ยว